จับตัวมา <laughs> กิสระเงา <laughs> มันเป็นยังไงมาให้พ่อถ่ายคลิป
ก็สวัสดีนะครับอยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่งครับ ที่ก็ หยุดแล้วพักผ่อนนะครับ ตรงนี้อีกวันหนึ่งก็ไปทำงานนะครับ
เป็นคนหล่อ
เหมือนจะโดนหิน โดนหินตึ้ง
แล้วเราซื้อกางเกงนี่มันเท่าไหร่ เนี่ย
จะล้างรถ หรือทำข้าวกินก่อนครับ
เพราะ ว่าซื้อกางเกง ยีนมันเท่าไหร่
ฮะ
พอซื้อกางเกงยีนเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
เฮ้ยยังไง
กางเกงยีนอ่ะที่พ่อใส่ทำงานทุกวันอ่ะ
อันละสิบบาท
โอ้ มั่วละ
เน่ เขาพูดจริงว่าเพราะมั่ว
อืม สิบบาทไม่ใช่หรอสิบบาท
ตีไก่แล้วเปล่า
เรียบร้อย
เราวันนี้ ทำไก่นึ่งมะนาวครับ
โน่นไงบุรีท่านหัวหน้าน่ะ
คือนิ่งๆนะ เดี๋ยววันนี้จะพาไป หาเครื่องปรุงครับทำกับข้าว มา เครื่องปรุงก็จะปลูกกินเองนะครับ นี่ มีทุกอย่าง ไหน ตะไคร้ นี่ ไคร้ ไคร้ก็จะเด็ดอย่างนี้ ถือดีๆอ่ะ ถือเห็นเพาะด้วย ตะไคร้ ถือห่างๆจะได้เห็นชัดๆอ่ะ ตะไคร้ แล้วก็ข่า ขาวนี่เลย ปลูกไว้ครับ เห็นไหมลูก
เห็นครับ
ส่วนมากจะปลูกกินเองนะครับ ตะไคร้ กับข่า นะ คนหนึ่งคน ตามมา เนี่ยเขียงเล็ก ใหญ่เก็บไว้ก่อน หั่นเครื่องไว้เลยนะครับ เดี๋ยวหั่นเครื่อง สต๊อก นี่ก็เตรียมเครื่องไว้เลยครับ ไก่แช่น้ำอบ เครื่องก็จะมีพริกไทยหอมข่าเทียม แล้วก็เหลือพริกครับ โดยเอาออกก่อน เดี๋ยวผิดสูตร ตำ ตำให้ละเอียด มองไม่เห็นครับ ผมไปแอบจำสูตรมา พุทธ ฮะ ข้อไก่นั่นแหละไป ผลิตน้ำมันนะ
หมูด้วยแต่เพาะ หมูน้ำมันกันหมู น้ำมันหมู
เดี๋ยวรอตามเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับ ก็ลงหม้อแล้วนะครับ หมักเสร็จเรียบร้อย
พ่อเอาเต็มเลยไหม
เอา
เปลี่ยนเก่าออกก่อนมันใช้น้ำเลอะ
ใส่ใบมะกรูดไปเลย เอาเราไปไหน เราเจ็ดพระเต่า ใส่อย่างนี้เลยครับ นี่ ไม่รู้รอดูครับ โอ้ ไม่เรา อ๋อเรา พระเต่า